สวัสดีเจ้า มื้อนี้บุญโฮมจะมาเฮ็ดผัดกะเพราให้มิสเตอร์ฮ็อตเซียกิน ประชันฝีมือเบิ่งว่า สูตรของมิสเตอร์ฮ็อตเซียกับของบุญโฮมไผจะแซ่บกว่ากัน เดี๋ยวให้นางนาลีตัดสิน ตอนนี้ก็อยู่ที่ครัวที่บ้านของมิสเตอร์ฮ็อตเซีย ที่บ้านปากอิง ผัดกะเพราก็ผัดกะเพราปกติ มีกระเทียม พริก แล้วก็แค่นั้นเจ้า เดี๋ยวรอท่าเบิ่งเน้อ ต้องใส่กระเทียมเยอะๆ แล้วก็พริก กะเพรานี่มันต้องมีรสชาติที่แบบออกเผ็ดๆ มันถึงจะแซ่บเนาะ พริกนี่เดี๋ยวต้องล้างก่อน มาแข่งกันกับสูตรบางบ่อ ใบกะเพรานี่ไปเก็บเอาข้างบ้าน บ้านเอื้ออาวรณ์ ประหยัดต้นทุนการเฮ็ดของกินได้ตั้ง 5 บาท ถ้าอยู่ในตัวเมืองหรือเมี่ยงผัดกะเพราต้องซื้อของกิน ต้องซื้อเอานี่ หมดไปละ 5 บาท อันนี้ใบกะเพราฟรี เก็บเอา พี่ก๊อฟ หมูชิ้นนี่เหรอ พี่ก๊อฟ กะเพราหมูชิ้นนี่บอก
หมูชิ้นที่หลัง
แต่รู้สึกว่าหมูจะตอนใหญ่เกินไป เขาจะหั่นให้มันเล็กหน่อยนึง กะเพรานี่มันแล้วแต่คนจะมัก บางคนมักที่จะใส่แบบ ถั่วฝักยาว หอมหัวใหญ่ พริกใหญ่ แต่นี่บ่มักเลย มักแค่กะผัดกะเพราใส่แค่ผักกะเพราบ่ได้ ขอโทษค่ะ โอเค จะลงมือเลยเด้อ ก็ตามปกติตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพอประมาณ แล้วก็ คั่วพริกก่อนมันจะได้หอม น้ำปลา การเฮ็ดกับข้าวถ้าเกิด ไฟดีๆกระทะดีๆ มันเป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้กับข้าวอร่อยนะ มันจะเฮ็ดให้กับข้าวแซ่บถ้า ไฟอ่อนกระทะบ่ถึง หรือกระทะแบบ เย็นไวเวลา ไฟร้อนๆใส่หยังลงไปแล้ว มันหายร้อนจัด มันจะเฮ็ดให้ ของกินมันดูแบบกระด้าง ก็ใส่น้ำนิดนึง ใส่เครื่องปรุงลงไป น้ำตาล น้ำตาล จะใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึง ตามด้วย น้ำปลาเม็ดกระเทศ ขอชิมนิดนึงเนาะ กันพลาด นะคะที่หน้ามิสเตอร์ฮอตเซีย เสร็จแล้ว นี่ หน้าตาใส่ได้บ่ เดี๋ยวลองให้มิสเตอร์ฮ็อตเซียซิมแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปตักข้าวให้มิสเตอร์ฮ็อตเซียก่อน โอเค บ๊ายบาย